ของเตารีดปราบมารอย่างที่บอกพี่เนาะ
จ้า
ค่ะ
<coughs> รูหน้าเตามันเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้น้ำมันออกเนียนสม่ำเสมอเนาะ
จ้า
ค่ะ
และทีนี้ <coughs> ที่สำคัญก็คือว่า ประสิทธิภาพมันเหมือนกันน้องๆหม้อต้ม
ค่ะ
คือมันให้ไอ้น้ำได้ตลอดเวลา นะครับนะ
จ้า
เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเตารีดกระปุกน้ำเกลือทั่วไป ถ้าไฟติดอย่างเงี้ย กดไปเรื่อยๆแวบเดียวเป็นหยดน้ำแล้วเนาะ
จ้า
ค่ะ
เนี่ย พอดีของเรามันมีพัดลมตรงนี้เนาะก็เลยไม่ได้เห็นไอแต่ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่
จ้า
ทีนี้เนี่ยระหว่างที่พี่ใช้งานเนี่ยพี่ไม่เข้าใจอะไรพี่โทรมาถามได้ตลอด
เป็นไร
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่ค่อยๆต่อยอดเก็บเกี่ยวประสบการณ์อ๋อฉันอุตส่าห์ซื้อมาไม่รู้กี่ตัว วิธีใช้ที่ถูกต้องจริงๆก็ยังไม่รู้เนี่ยกองเต็มไปหมดนะ
กอง ใช่ กองอะไรนะ
ลองดูดิ
งอเอาละหมด
ก็ถึงได้
ไม่เป็นไรต่อไป
สนใจว่าปราบมารนี่แหละก็เลยแบบ
หมดทุกข์หมดโศกอะเนาะปราบมารมันปราบจริงๆเราตั้งชื่อไว้เลยเนาะเพราะเตารีดไร้คุณภาพเตารีดปลอมมันเยอะ
เห็นชื่อนี่แหละก็เลยอยากลอง
ค่ะ
นะฮะถ้าแบบนี้เนี่ยโอ้โห คือมันจุดเด่นของมันก็คือ หน้าเตารูมันเยอะประมาณเกือบ 100รูไอ้นั่นมีแค่ประมาณ10รูเนาะ
จ้า ใช่
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือมันรีดผ้าได้เรียบเร็ว แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่ามันกดไอ้น้ำได้เยอะ
อ่า
ข้างในเนี่ยมันเป็นตึกแบบรังผึ้งอะนะประมาณ3ชั้นอะไอ้พวกนี้ไม่มีอะไรชั้นเดียวเนาะ
อ่า ใช
ค่ะใช่
่
เนี่ยครับความละเอียดของมันนะมันจะไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะค่ะ
อืม
ทีนี้พี่บอกว่าอ้าวแล้วก็ที่เห็นขายกันทั่วๆไปทำไมมันเยอะจัง
อ่า
มันของปลอมอะนะ
จ้า
ในที่ช้อปปิ้งออนไลน์เราไม่เอ่ยชื่อนะ
จ้าใช่
ใช่
มีแต่ของปลอมทั้งนั้นไม่อยากจะเชื่อถ้าพูดถึงวันนี้
ใช่
ใช่ไหมแต่ทีนี้คนไม่รู้ พอซื้อมาใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นรีดแล้วผ้าฝืด
ใช่
รีดแล้วผ้าไหม
ไม่ภาพ
รีดแล้วผ้าไม่ไปเนาะ
ปรับลง
สารพัดเลยเนี่ยครับนะ
อ่า
อันนี้ถ้าพี่ได้แบบนี้ของแท้ละสบายใจแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่แหละหาเนี่ยหา
ก็ถึงเอามาลองดูก่อนว่าถ้ายังไงเราค่อยต่อยอดไป
เนาะ ใช่ใช่
อีกระดับหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
นะพี่ดูนะ
ค่ะนอน อื
<coughs> มีความสุขเลยนะพี่นะแบบนี้นะ
ม ใช่ นี่แหละหัวใจของช่างก็ตรงนี้แหละ
ใช่ เนาะ
ถึงตอนก็เหนื่อยก่อนนะโอเค
ยังไงก็ฝากพี่ไว้นิดนึงเนาะถ้าดีก็แนะนำสนับสนุนและบอก
ใช่
ค่ะ
ต่อเนาะ
ใช่
ค่ะค่ะ
เพื่อนเยอะเลย
คือเราไม่ได้ไปขายในช้อปปิ้งออนไลน์เพราะว่า มันโดนหักค่าธรรมเนียมค่าอะไรค่าคอมมิชชั่นเยอะ
อ๋อ
เตารีดของแท้กำไรมันไม่เยอะทุนมันมาสูงไง
ค่ะ
แต่เรา คือเป็นเพชรแท้เราไม่กลัวพอลูกค้าใช้แล้วจะบอกต่อบอกต่อ
ใช่
ต่างจังหวัดนี่บอกตรงๆหาข้อมูลพอเจอผมไม่ซื้อที่ไหนแล้วครับเพราะต่างจังหวัดมันไม่มีที่ซ่อม
ใช
แล้วก็ซื้อไปเกิดมันมีปัญหาปรึกษาใครไม่ได้อีกใช่ไหมนี่เขาจะซื้อกับเราไว้ใจเรา
่ ใช่ ค่ะ
แล้วเราก็จะดูแลเขาเข้าใจเหมือนกับว่า เขาซื้อไปใช้ก็เหมือนกับเราซื้อมาใช้นั่นแหละ
ใช่
เหมือนกับเราทำกับข้าวเนาะ
ใช่
เรากินอะไรเราก็ขายแบบนั้น
ใช่
ไม่ใช่ไปทำขายทำราคาถูกๆแย่ๆพอทำกินเองทำอะไรทำดีๆ
ใช่
มันก็ไม่ถูกอะเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
นี่แหละ
เออมันก็เป็นอย่างนั้นอะนะถึงได้บอกพี่
รู้หัวใจเตามันก็น่าซื้อนี่แหละพี่
ใช่
เนาะ
ก็ทำงานมานะไม่รู้กี่สิบปีแล้วเนี่ยเตารีดนะบอกตรงไม่ได้ดั่งใจเลย
อืม
กองอย่างเนี้ย
<laughs> โอ้กองเต็มไปหมดเลย
กองเป็นกระตักเลยเนี่ยทีนี้ว่าจะซื้อ
นะ
กอง
ตัวใหม่นี่แหละก็เลยไปอ่านในเฟซในไลน์เนี่ยโอ
ฮะ ได้ ได้เนาะ
้
ค่ะ
ก็เนี่ยกุศโลบายเราก็คือแบบเอาของจริง
ค่ะ
ลูกค้าซื้อเรามาคุยลูกค้าทำรีวิว ลูกค้าคนอื่นเขาเห็นโอ้มีแต่คนซื้ออย่างนี้กลัวอะไรแต่เจ้าอื่นไม่ใช่เขาไม่กล้าทำรีวิวนะ เตารีดมันไม่ได้คุณภาพจริงๆเขาไม่กล้าทำ
ค่ะ
ถ้าเขาทำนะบางเจ้านะอันนี้คือเราเล่าสู่กันฟังไม่โกรธกันนะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้า
บางเจ้าเขาไปรับของแท้มาขายมาจากที่ไหนไม่รู้มันมาจากงานการเมนต์นี่แหละ
จ้า
ค่ะ
ก็แซมกันมาใช่ไหมแต่เขาขายของปลอมเยอะ
ค่ะ
เขาขายของแท้นิดหน่อยถ้าเกิดคนรู้จริงอ่ะอยากได้ของแท้เขาอาจจะมี
ใช่ ค่ะ
ทีนี้เขาไม่กล้าทำรีวิวถ้าทำรีวิวปั๊บเอาของแท้มารีวิวแล้วเขาแอบขายของปลอมเต็มไปหมดลูกค้าก็ด่าเลยเอ้ย ไอ้ห่าตอนซื้อไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยทำไมบอกว่าดีโน่นดีเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยววงมันก็แตกกันดีแบบ
ค่ะ ใช่
นี่แหละนี่แหละ
คือ เราใช้เตามาเราจะรู้ไงว่าอันไหนมันแท้มันจริงมันปลอมอย่างนี้เราจะรู้ไง
ใช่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 
มันลองมาเยอะแล้วกัน
แต่เยอะมากที่ไม่รู้เรื่องก็คือพอใช้เตารีดปลอมแล้วก็ผ้ามันจะฝืดอะ
ค่ะ
รีดไม่ไปแล้วความร้อนมันจะสูง
ใช่ มันใช้ได้เดือนสองเดือนมันก็ไปแล้ว
ผ้ามันจะขึ้นเงา ใช่ใช่มันไป ไม่คุ้มค่าเงินเลยเนาะแบบนั้นเนาะ
คุ้มค่ะแต่ถ้าเราได้ของดีหน่อยเออราคาก็อัพขึ้นมาหน่อยเราก็ยอมไง
ครับ โอ้ถ้าแบบนั้นเราใช้ยาวๆดีกว่าเนาะ
ใช่
ใช้ยาวๆดีกว่าอันนั้น
เราขอใช้ยาวๆไง
คุ้มกว่าครับนะ
ใช่ค่ะ
ยังไงฝากพี่ไว้นิดนึงเนาะขอบพระคุณมากครับครับครับ
ค่ะได้ ขอบคุณค่ะค่ะค่ะ